สนับสนุนโดย บริษัท IRPC จำกัดมหาชน การบินไทย การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
Electrolux, thinking of you.
ครับ ครับในช่วงสุดท้ายก็จะมาเจาะลึกกันต่อนะครับเรื่องบทบาทของประเทศไทยในโครงการทวายในประเทศพม่าต้องเรียนถามท่านปลัดกระทรวงการคลังครับดูเหมือนว่าเราต้องลงทุนกันเยอะแยะเป็นแสนล้านนะครับแล้วประเทศไทยจะได้ประโยชน์อะไรบ้างครับจากโครงการนี้ในประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ การได้ประโยชน์เนี่ย แน่นอนนะครับได้ประโยชน์แน่นอนเพราะว่าไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยแต่ภูมิภาคนี้ทั้งหมด
ครับ
เพราะว่าการสนใจในเรื่องของทวายหรือพม่าเองเนี่ยมีมากๆเลย ตอนนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะบินไปพม่าเนี่ยนะครับ <laughs> ก็ต้องมาที่เมืองไทยแล้วบินไปที่ย่างกุ้งเดี๋ยวนี้เนี่ยเดินเป็น
ครับ
direct flight แล้วตรงไปถึงที่ตรงนั้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนไปที่นั่นหมด แต่ว่าผมเคยพานักข่าวไปที่นั่น 30-40 คนนะครับให้เป็นดูเนี่ย ก็รู้เรียนรู้ว่าในปัจจุบันเนี่ยมีนักธุรกิจไทยอยู่ที่นั่นแล้ว
จำนวน
ใหญ่ๆทั้งนั้นอยู่เช่นอย่างปูนเองเนี่ยนะครับ
ครับ ปูนซีเมนต์ไทย
ปูนซีเมนต์ไทยก็ขายอยู่ที่นั่น Market Share ของเขาเนี่ยส่วนแบ่งตลาดในการขายเนี่ย 5-60% มี
ครับ
CP อยู่ที่นั่นนะทำด้านอาหารไก่อาหารทะเล
สหพัฒน์
สหพัฒน์
ครับครับ
มีใน Market Share ของพวกนี้เนี่ยส่วนแบ่งตลาดของบริษัทพวกนี้เนี่ยใหญ่ๆทั้งนั้น เพราะฉะนั้นมันได้ประโยชน์ตั้งแต่วันแรกที่มีการก่อสร้างอะไรขึ้นมา
ครับ ครับ
ไม่ว่าที่ทวายแล้วในประเทศพม่า ประเทศไทยเนี่ยอยู่ไกลสุดในเรื่องของสินค้าที่เราจะส่งให้เกิดการก่อสร้างอะไรต่างๆเนี่ยมันจะกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยไปในตัวเหมือนกัน แต่ในระยะยาวเนี่ยนะครับก็คือว่าอาเซียนเองเนี่ยพยายามจะเสริมสร้างภาพของ
ครับ
10 ประเทศอาเซียนในภาพใหญ่ของโลกเนี่ย
ครับ
ว่าจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่มีความน่าสนใจเลยบอกว่าประชากรประเทศไทยแค่ 65 ล้านคน แต่ทั้งกลุ่มเนี่ย600 ล้าน
ต้องครับ
นะครับแล้วพม่าซึ่ง 60 ล้านคนเหมือนกัน ซึ่งอาจจะไม่ค่อยมีความสามารถในการกำลังซื้อเนี่ยนะอนาคตมันจะเป็นกำลังซื้อเหมือนประเทศไทย 60 ล้านคนนี่จะ
คูณ 2เลยประเทศไทยจะคูณ2เลย
คูณสาม นั่นสิฮะมันจะทำให้ทุกคนโอเค
ครับ
ตลาดนี่ใหญ่มาก แต่ว่าที่คุยกันเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะแค่อาเซียน10ประเทศเท่านั้นเอง ทุกวันนี้เราคุยกันในอาเซียนบวก3ก็คือบวกจีนบวกญี่ปุ่นบวกเกาหลี
ครับ
แล้วบวกไปถึง 6 ก็คือบวกทั้งอินเดียแล้วก็ออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ทุกคนเนี่ยอยากจะเข้ามาอยู่ในตรงนี้กัน เพราะฉะนั้นท่านเห็นว่าอาเซียนบวก3เนี่ยก็คือเส้นทางของการโคจรของสินค้าต่างๆเนี่ยตั้งแต่จีนไปถึงมาเล
ครับ
สิงคโปร์หรือไป
ทางเหนือลงใต้
เวียดนามไปถึงอินเดียอะไรก็ตามเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันจะเชื่อมโยงทั้งทางถนน
ออกตะวันตกครับ
การเคลื่อนไหวของสินค้า แล้วก็คนเนี่ยมันจะไหลลื่น
ครับ
ยุทธศาสตร์ในการที่จะทำให้เกิดการลงทุนทั้งหลายเนี่ยมันจะเป็นภาพที่โอ้โหมันจะเป็นย่านของ ความเติบโตของโลกเลยนะครับก็คือ
ครับ
ครับอยากถามคุณสมเจตนะครับในฐานะ ITD นะครับเอกชนซึ่งมีบทบาทโดยตรงเกี่ยวกับโครงการนี้เนี่ยเราอยากจะเห็นรัฐบาล ช่วยเหลืออะไรเราบ้าง หรือว่าเพื่อจะทำให้โครงการนี้เกิดเพราะว่าเราก็คุยทั้งรัฐบาลพม่ากับรัฐบาลไทย
หลายปีแล้วโครงการของท่านเนี่ยยังไม่คืบหน้า
ก็อยากให้ท่าน list เลย1 2 3เนี่ยว่าอยากจะเห็นอะไร
ครับ ครับครับ ง่ายๆสั้นๆเนี้ย
ว่าท่านรัฐมนตรีก็อยู่
ครับ
คือค่ะ
ที่นี่แล้วท่าน
ครับ
ดีครับผมว่าจะได้ขอรัฐมนตรีเดี๋ยวนี้นะคืออย่างเงี้ย
ท่านผู้ชมเป็นประจักษ์พยาน
เรา ครับ เราพูดภาษาเชื่อมโยง connectivity จริงๆมีหลายมิตินะฮะไม่ใช่แค่กายภาพนะเมื่อกี้ท่านปลัดพูดเรื่องการเงินนะเป็นหนึ่งมิตินะฮะของการเชื่อมโยงเรื่องมหาลัยเรื่องนั้นก็เป็น
ครับ
institution ก็เป็นอีกมิตินึง
สถาบันครับ
แม้กระทั่งเรื่องว่าใครจะไปตรงไหนนะเราเรียกว่าลูกโซ่คุณค่า value chain เนี่ยนะนั่นก็อีกมิติ4มิติหลักๆนะถึงจะเป็นคำว่าเชื่อมโยงแต่เอาละง่ายที่สุดเนี่ยผมอยากจะเห็นอย่างนี้ก้าวเล็กก้าวแรกและก้าวเล็กๆของรัฐบาลไทยแต่จะเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ของภูมิภาคคือสร้างถนนเส้นนี้เป็นเส้นเดียว นะเป็นเส้นเดียว
ข้อที่หนึ่ง
เดี๋ยวนะฮะ
ครับ
ส่วนอย่างไรเนี่ยนะกฎหมายนะทั้งกระแสทั้ง
จากไหนถึงไหนท่านต้องบอก
ก็ พูดง่ายๆก็จากกรุงเทพไปทวายไงฮะซึ่งเราทำจาก
กี่กิโลเมตรประมาณ
ก็300 กว่าแต่จากกรุงเทพไป
300กว่า
บ้านเราชนพุน้ำร้อนยังไงก็ไม่ขาดทุน
เขตแดนเราชายแดน
เราเรียกว่าไม่ต้องทำอะไรเลยสร้างถนนก็รวยอยู่แล้วล่ะ
ครับ
เกิด ripple grow ทีนี้ถามว่าทำยังไงเนี่ยนะหน่วยงานเจ้าของโครงการเนี่ยกรมทางหลวงบกการทางพิเศษเนี่ยกฎหมายจัดตั้งมีให้เรียบร้อย
ครับ
พรบร่วมทุนกับเชิญเอกชนฝั่งโน้นนะ
ครับ
มาตรา 5 พรบร่วมทุนทุกอย่างมีหมดเรียบร้อยแล้วกฎหมายสัมปทาน
ครับ
เพียงแต่ว่าถ้ารัฐบาลไทยให้2หน่วยงานนั้นเดินเนี่ยนะครับแล้วก็สนับสนุนละคราวนี้นะผมคิดว่าก้าวตรงนี้จะเป็นก้าวใหญ่ของภูมิภาค
ข้อที่หนึ่งถนนประมาณ400กิโลจากประเทศไทยไปถึงโครงการทวายเลย
ก็ ผมกำลังพูดว่าแค่ต่อไปอีก132ไง
ครับ
จุดนี้จะบอกทุกอย่าง
ครับ
นะครับ
แล้วข้อสองล่ะครับ
ข้อ 2ฮะ
ถ้าผมก็ไม่เรียกร้องอะไรถ้าจุดนี้
อืม
มันเป็นก้าวแรกก้าวเล็กเนี่ย
ครับ
นะของรัฐบาลไทยจะเป็นก้าวใหญ่ของภูมิภาค
อืม
เอาแค่นี้อย่างอื่นเนี่ยนะ
ขอข้อเดียวเองท่านรัฐมนตรี
แล้วทีนี้เดี๋ยวนิดเดียวนะฮะ
มีแถม
แล้วถ้ารัฐบาลไทยเข้าตรงจุดนี้ถึงเลยโดยไม่ต้อง ไปเกรงกลัวอะไรต่ออะไรเพราะมันทำไมรู้ไหมก็ไหนบอกญี่ปุ่นรออยู่แล้ว
อืม
ครับ
ในเมื่อหน่วยงานเจ้าของโครงการเป็นของหน่วยงานของรัฐเนี่ยนะฮะหรือรัฐบาลเนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยเลยโปรเจกต์นี้ซึ่งเราตระหนักดีไงว่าถ้าไปดอกเบี้ย4ไปดอกเบี้ย5ไปไม่ได้
ครับ ดอกเบี้ยต่ำ
นะเลยต้องดอกเบี้ยเหลือ 1.25 ญี่ปุ่นกระโดดเข้ามา
อืม อืม
ใจกล้าอะไรเนี่ยนะ
ก็ ไม่เป็นไรพวกนี้เราเคยหมด
ครับ
1.25 กระโดดเข้ามา 2
อืมหมายถึงกู้เป็นเงินอะไรเงินเยนหรือว่าเงินดอลลาร์ฮะ 1.25
เดี๋ยวค่อยมาผสมแล้วเรียกว่าเงิน ปกติเวลาเรากู้ญี่ปุ่นเนี่ยเราเรียกเยน portion
เย็น
ครับ
ก็มีเงินบาทสมทบ
โอเค
เรา grace period อะไรต่ออะไรจะเดินได้เอางี้เลย
เพราะนั้น ขอถนนประมาณ400กิโลเข้าไปในเขตแดนพม่าแต่
ครับ
ท่าน
132 กิโลทะลุถึงฝั่งต้องพูดเพราะรัฐบาลเขาทำอยู่แล้ว
ใช่ ครับเชิญท่าน
ฝั่ง
เป็นไงฮะทางเราพร้อมไหมครับทางรัฐบาล
รัฐมนตรี
คือจริงๆแล้วถนนในจากกรุงเทพต่อไปถึงทวายเนี่ยทางรัฐบาลพร้อมในพอชั่นแรกอยู่แล้ว จากกรุงเทพไปถึงพุน้ำร้อน
อืม ครับ
นะซึ่งอันเนี้ยต้องเรียนตรงว่าถ้าไม่มีส่วนนี้ไอ้ส่วนหลังนี่ไม่มีทางเกิด
ครับ
ไม่มีทาง
ได้
ครับ
แต่นี่ไอ้ส่วนที่2คือจากพุน้ำร้อนไปถึงทวายเนี่ยก็ต้องกราบเรียนว่าต้องดูใน2ประเด็นแต่แรกคือเรื่อง right of way หรือว่าเขตทาง
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันอยู่ใน framework agreement ของทางอิตาเลียนไทยกับทางรัฐบาลเมียนมาอยู่
อืม
อืม
ครับ
ตรงนี้คือเป็นการสิทธิ์ในการใช้ทางนี่ก็ต้องมาดูรายละเอียดว่าสิทธิ์ในการใช้ทางนี่เป็นอย่างไร คืออยู่ดีเราคงไปให้ไอ้ concession ตรงนี้ไม่ได้นะแต่อันนี้โอเคก็อยู่ใน
อืม
framework agreement ที่เราต้องไปดู
อืม
อันที่สองคือเรามองตรงนี้มันน่าจะมีเอกชนที่มาสนใจลงทุน
อืม
ว่าเราก็น่าจะส่งเสริมเป็น PPP ถ้าเผอิญว่าเป็น
อืม
PPP เจ้าเดียวกับที่อยู่ใน portion แรกจากกรุงเทพถึงพุน้ำร้อนได้
อืม
มันก็จะกลายเป็น1 operator ที่สามารถต่อเนื่องได้เพราะว่าในไอ้ส่วนแรกนี้เองกรมทางหลวงก็พิจารณาอยู่ว่าอาจจะทำในรูปแบบของ
อ๋อครับ ครับ
PPP
อืม
คือ
Public Private Partnership มัน
ใช่ครับ
work ไงฮะท่านรัฐมนตรี
ก็ว่าเอกชนลงทุนแล้วเก็บค่าผ่านทาง
ค่าผ่านทาง
ครับแล้วก็ pay back ไปอาจจะเราจะช่วยบางส่วนในค่าเวนคืนที่ดิน
อืม
ครับ
เอกชนอาจจะลงทุนในส่วนของโครงสร้าง แล้วก็มีเก็บค่าผ่านทาง ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้เข้ามาจ่ายคืนได้
ถนนที่ว่านี้ต้องใช้เงินกี่หมื่นล้านถึงแสนล้านไหม
ถนนตัวนี้แค่จากกรุงเทพไปถึงพุน้ำร้อนเนี่ยก็ประมาณ 50,000 กว่าล้าน
แล้วเข้าไปในพม่าถึงไซส์
ประมาณ 35,000 ล้าน
ก็70,000 80,000 กว่าล้าน 85,000 ล้าน
ครับ แต่ ครับคืออันนี้ก็ต้องเป็นผู้ลงทุนที่มีความเชี่ยวชาญด้านถนน แล้วก็ต้องมีระยะยาวในการผลตอบแทน
ครับ เปิดประมูลให้
เป็นไปได้ครับ
เข้ามา
ใช่ครับ แต่อย่างที่เรียนว่า
ใช้เวลากี่ปีท่านรัฐมนตรี
คือถนนในส่วนของเราเนี่ยประมาณ3 ปีในจากกรุงเทพนะ
ครับ
กรุงเทพถึงพุน้ำร้อน3 ปี3 ปีครึ่ง
ครับ
เริ่มต้นก่อสร้างได้เมื่อไหร่ท่านคิดว่า
คือจริงๆแล้วถ้าเกิดเราจะเข้าครม.ที่ว่าภายในกลางปีนี้ไม่เกินกลางปีนี้
ครับ
อย่างที่เรียนนะอันนี้ก็คงต้องดูท่าทีด้วยว่าทางฝั่งทวายเนี่ยไปอย่างไรมันต้องไปคู่ๆกันนะ
ครับ
ครับ
มันแต่ว่าจากกรุงเทพกาญจนบุรีทำได้ แต่กาญจนบุรีพุน้ำร้อนเนี่ยคงต้องดูว่าทางนู้นเขาเดินอย่างไร
ครับทีนี้การขึ้นมาของโครงการจะเป็นยังไงนะสมมติว่าถนนเนี่ยตกลงแล้วกำลังก่อสร้างอยู่ไอ้โครงการก็ค่อยขึ้นเหรอฮะหรือว่า
สมมติว่าเดินหน้าได้
เอาแม่ฮะ
เราจะนั่งรอให้ถนนเสร็จก่อนหรือยังไงฮะไอ้
คือ อย่างนี้ฮะโดยธรรมชาติเนี่ย
ครับ
เราเรียกว่า spin off effect จะสูงมาก
ครับ
ทันทีนะโอ้โหคนทั่วโลกรู้เลยเนี่ย
เซ็นสัญญา
ว่าสองรัฐบาลนะ
แค่เซ็นสัญญาแก๊ก
ไม่ได้ทำจริงฮะเช่นสองรัฐบาลเนี่ยนะสร้างถนนนี้ได้แล้วเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ
โอเค ครับ
นะคราวนี้เองผู้ประกอบการที่สนใจจะลงทุนท่าเรือมีอยู่แล้ว
อืม
ผู้ประกอบการที่สนใจจะลงทุนนี่ก็
ท่านบอก 3
ขอ
มีอยู่แล้ว
ปี 3 ปีกว่าเสร็จเนี่ยแล้วท่าเรือท่านจะเริ่มได้เมื่อ
ให้เห็นรถไถดิน
เอาก็ทันทีทันใดที่เซ็นเขารู้ว่าเขามีแทรกเตอร์เคลื่อนไหวแน่
ไหร่
ครับ
ครับ
อันอื่นเนี่ยมันขยับตัวได้ไง
ครับ
มันก็จะวิ่งเข้ามาได้เห็นไหมฮะเพราะไอ้ถนนเนี่ย ถ้า เราต้องตั้งสมมติฐานแล้วของจริงคือผลตอบแทนจะต่ำมาก
ครับ
เมื่อต่ำมากแต่ว่ากลไกของรัฐเนี่ย
แล้วจะเอาส่วนไหนมาอุดหนุนที่ท่าน
จะทำให้เป็นไปได้ อ้าวอย่างนี้ฮะถนนคือถนนท่านกำลังจะพูดว่าอันนี้คือ
มองไว้ ครับ
joint development แล้วอย่าไปมี return ที่เจ้าได้เพราะดอกเบี้ยมันต่ำนะก็ PPP ก็เก็บ toll ได้ไง
ครับ
นะเก็บ toll ตาม standard ได้ แต่เอกชนจะเดินเส้นนี้ใน 35,000 เนี่ยเอาเท่านี้จะยากเห็นไหมฮะ
ท่อนที่อยู่ในประเทศพม่า
จะยาก
ครับ
35,000 เนี่ยเพราะว่าดอกเบี้ยเนี่ยก็อย่างบอกมันต้องมาที่ commercial
อืม
grace period มาที่ commercial
อืม
แค่นี้
ท่านปลัดคิดจะช่วยท่อนที่อยู่ในพม่าแบบผลตอบแทนต่ำ
เป็นท่อนเดียวกันต้องมองท่อนเดียวกัน
นี่ท่านขอข้อที่2 แล้วท่านสมเจตขอรัฐบาลข้อที่2แล้วข้อที่1
ก็เป็นโครงสร้างที่วางอยู่ว่า
ครับ
การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานตรงนี้เนี่ย
ครับ
มามีใครสนใจ
ครับ
อาจจะมีการเจรจาแลกเปลี่ยนอะไรกับที่จะได้ในอื่นในนิคมก็ได้ครับอันนี้มันเป็นสิ่งที่ต้องเดี๋ยวต้องมานั่งกัน
ที่ดินสร้างโรงงานในนิคมต้องมีรายได้ดีทางเชิงพาณิชย์ก็ต้องมาอุดหนุนส่วนนี้ใช่ไหมท่าน
ใช่ทำนองนี้นะฮะใช่
ได้
ใช่ไหมครับ
คือเราให้เป็นโครงการอิสระอาจจะลำบากนิดนึงเหมือนเราสร้างหมู่บ้านจัดสรรนะ
ใช่
ครับ
ก็ต้องเอารายได้จากตัวหมู่บ้านเนี่ยมาจ่ายค่าถนนส่วนกลาง ถ้าเราสร้างถนนส่วนกลางแล้วจะหวังให้คืนทุนเนี่ยคงลำบากนิดนึง
ใช่
ครับ
นั้นรูปแบบนี้ต้องมานั่งคุยกันแต่ว่ารัฐบาลก็ต้องระวังเรื่องงบประมาณเพราะว่า
ทีนี้ฟัง
ครับ
เรารับความเสี่ยงไม่ได้เราทำในประเทศไทยได้แต่เราลงทุนนอกประเทศไม่ได้
ครับ
ก็ฟังมาทั้งหมดเนี่ยดูเหมือนว่ารัฐบาลไทยพร้อมค่อนข้างจะพร้อมนะครับท่านปลัดแล้วก็ท่านรัฐมนตรีก็พร้อมและทางรัฐบาลพม่าเนี่ยตามที่คุณสม เจตเนี่ยได้ติดต่อได้พูดคุยกันเนี่ยเขาพร้อมมากน้อยขนาดไหนโดยเฉพาะยิ่งเราก็มีสัญญาที่ดินอะไรของเขาอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วพร้อมที่ adjust หรือว่าปรับเปลี่ยนเพื่อจะลองโครงการเพื่อจะให้ถนนเนี่ยตัดไปถึงทวายเป็นยังไงบ้าง
คือตอนนี้เราก็ตัดไปอยู่แล้วถนนเส้นทางอะไรต่ออะไรเนี่ยนะฮะที่ประมาณ
ครับ
90% ก็คงเอารูทที่เราทำชั่วคราวอยู่เนี่ย
ครับ
นะครับเขาก็พร้อมอยู่แล้วและจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเขามองความเป็นไปได้คือถนนเนี่ยคงไม่ได้มองแค่กายภาพมันมองแค่ว่าถ้าเป็นของรัฐบาลหรือจอยกับรัฐบาลเนี่ย
ครับ
นะความมั่นคงถนนมันต้องดูแลไฟฟ้ากลางคืนเห็นไหม
ครับ
ต้องดูแลความปลอดภัยกลางคืนใช้เวลาประมาณอีก 3-4 ปีว่าการใช้ถนนเนี่ยมันจะเกิดสังคมมันจะเกิดถูกไหมฮะความปลอดภัยขึ้นโดยเฉพาะเป็นถนนเชิงอุตสาหกรรม
ครับ ครับ
นะฮะผมเชื่อว่าเขาถ้าบอกรัฐบาลไทยจะเข้ามากระโดดทำเยอะๆนะเขาก็ดีใจสิครับ
อืมครับ
นะฮะ ไต่ง่ายนิดเดียวรัฐบาลพม่ามีเงินน้อยนะผมเชื่อว่าเป็นเรื่องดีฮะ
ท่านรัฐมนตรีได้คุยกับทางฝั่งพม่าครั้งหลังสุดเมื่อไหร่ครับแล้วท่าทีเขาเป็นไงครับทางนู้น
ก็คิดว่าคือเขาอยากจะให้โครงการนี้ไปเร็วที่สุด
อ่า
2015 น่าจะเสร็จ
อ่า
ระยะแรกให้ได้นะเพราะจะไปสอดคล้องเรื่องการเลือกตั้งในประเทศเขา
ครับ ครับ
ครับ
แต่ว่าเรื่องรูปแบบการลงทุนยังไม่ได้คุยในรายละเอียดครับ
เพราะนั้นครั้งต่อไปจะประชุมเมื่อไหร่ครับตาม
ก็กุมภาประมาณกลางกุมภาครับ
กุมภาจะเป็นครั้งที่ 3ครั้งที่4ครั้งที่5จบ
ใช่ครับ ก็บอกครั้งที่4ได้จบฮะครั้งที่ 3แล้วก็ไปเจอครั้งที่4ทีนึงก็
ครั้งที่4น่าจบ ครั้งที่4ก็จะเป็นช่วงเดือน
ส่ง report ครับ
มีนา
มีนาครับ
ครับเข้าครม.
final report ก็คงยังไม่ต้องมีอะไรเข้าครม.ครับเพราะเป็นเรื่องของเป็นแค่เหมือนกับเทคนิค
สร้างความชัดเจน
เป็นการศึกษาเป็น MOU การศึกษาเป็นหลัก
ครับแล้วเม็ดเงินสักเท่าไหร่ที่ฝ่ายรัฐบาลเนี่ย จะต้องเข้าแล้วก็
อ๋อ คือผมว่าอย่างที่เรียนฮะงบประมาณของเราเนี่ยเราคงดูในประเทศไทยเป็นหลักเพราะรัฐบาลเรารับความเสี่ยงไม่ได้นี่ต้องเรียนตรงว่างบประมาณเรามีหน้าที่สำหรับ
ครับ ครับ ไม่ได้ไปลงทุนให้พม่าโดยตรงไม่มีนะเป็นไปไม่ได้นะต้องเป็นเอกชนแล้วก็หน่วยงานอื่น
ในประเทศเป็นหลัก อ๋อไม่มีครับผมว่าตอนนี้เป็นไปไม่ได้ฮะต้องเป็นเอกชนหน้าที่เราคือโปรโมเตอร์ฮะ
ครับ
โปรโมเตอร์
สนับสนุนโครงการเป็นหลักครับแล้วก็เน้นพัฒนาในประเทศ
ครับ ครับ
แล้วก็ประชาชนได้ประโยชน์เป็นหลัก
ท่านปลัดครึ่งนาทีสุดท้ายแล้วต้องปิดท่าน
ก็คือตอนนี้เนี่ยความเคลื่อนไหวในเรื่องของความชัดเจนของกฎหมายต่างๆเนี่ย
ครับ
ทางรัฐบาลพม่า
ฝ่ายพม่าต้องรีบ
แล้วก็สภาต่างๆเนี่ยให้ความแล้วก็เห็นว่าการที่เข้าไปรัฐบาลเข้าไปแทนก่อนเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็รู้สึกความคืบหน้าเร็วขึ้นแล้วก็
ครับ
กฎหมายต่างๆก็จะเริ่มออกมาในกลางปีนี้นะครับความชัดเจนมันก็เริ่มตั้งแต่กลางปีนี้ขึ้นมานะครับ
ครับ เพราะฉะนั้น
แล้วการส่งเสริมก็ดีพอสมควร
ก่อนสิ้นปีนี้ได้เห็นแน่ชัดเจน เดินหน้า ท่านสมเจตสุดท้าย
ก็ คือทางภาคเอกชนนะฮะก็ ใช้คำว่า happy มากที่เห็นรัฐบาลเข้ามามีบทบาทสร้างความเชื่อมั่นในโครงการเห็นความสำคัญของโครงการ
ครับ ครับ
ผมคิดว่าอะไรต่ออะไรมันก็ดีขึ้นมาโดยตลอดนะครับ
ครับก็วันนี้หมดเวลาลงแล้วต้องขอขอบคุณทุกท่านนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ